เดิมครับ ขึ้นสนับสนุนบางส่วนเพราะว่ามันจะมีหลายทุนปนกันนะครับในโครงการนี้ที่เป็นโครงการใหญ่นะครับ ก็ ส่งตัวอย่างมาให้ผมนะครับตอนนั้นยังไม่มีดอกมีผลอะไร ผมก็เก็บเอาไว้แล้วก็ ลองสกัด DNA แล้วก็ หาลำดับเบสเบื้องต้นก็ confirm ครับว่าเป็นพืชอยู่ในสกุลมหาพรหมจริงๆแต่ เรื่องชนิดเนี่ย มีเพียงลำดับเบสกับมีเพียง ใบก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้นะครับต้องใช้เวลาอีกประมาณ 3-4 ปีในการรอให้ ต้นไม้ออกผลปุ๊บเราเห็นปุ๊บเราก็รู้เลยว่าลักษณะทางสัณฐานวิทยาของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครในสกุลเลยนะครับ โดยมี ลักษณะดอกที่เล็กที่สุดในสกุลนะครับมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ไม่เกิน1 เซนติเมตรนะครับส่วนชนิดอื่นๆในสกุลเนี่ยมี ประมาณค่าเฉลี่ยประมาณ 3-4 เซนติเมตรนะครับ
อย่างที่อาจารย์โอ๊ตว่านะครับขออนุญาตที่หนึ่ง ของอาจารย์ผม นะครับแต่ให้ พี่เขาดูอีกทีหนึ่งอาจารย์โอ๊ตที่ชี้อาจารย์โอ๊ตว่าก็คือ ที่เจาะเล็กที่สุด
พูดเลยครับ ก็คือการค้นพบครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยยังมีทรัพยากรที่ยัง รอการค้นพบอีกเยอะนะครับ แล้วก็ ต้นนี้เป็นต้นที่หายากมากนะครับใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งยวดก็จะเป็นการกระตุ้นจิตสำนึกการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับให้อยู่กับประเทศไทยและกับโลกตลอดไปนะครับนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าพืชชนิดใกล้เคียงในสกุลเดียวกันเนี่ย มี ฤทธิ์เป็น มีฤทธิ์ต้านมะเร็งนะครับสามารถจะพัฒนาเป็นยารักษามะเร็งได้ในอนาคตนะครับ สวยแล้วก็หอมสามารถจะพัฒนาเป็นไม้ดอกไม้ประดับได้ด้วยครับ
เราใช่ไหมครับที่ว่ามาร่วมพิธีและ
มันยังไม่ดอก เต็มต้นเลยค่ะ
อาจารย์โอ๊ตเล่าให้ฟังแล้ว
มันเล็กมากเลยเนาะ
ยา
มาก็คือของมะเลเนี่ยแต่ละที่แต่ละประเทศแต่ละทวีปใช้ไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ผมก็ จะลองอธิบายให้เห็นภาพไม่แน่ใจว่า เขาพูดถึงที่เดียว แต่ก็